แล้วก็วันนี้นะฮะ ทางสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ส่งข้อความถึงทรัมป์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สหรัฐประกาศให้ทรัมป์ชนะเลือกตั้งกลับมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 นะครับโดยข้อความมีเนื้อหาประมาณว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจีนและสหรัฐต่างได้ประโยชน์จากความร่วมมือระหว่างกันและเมื่อไหร่ที่เกิดการเผชิญหน้าก็จะสูญเสียทั้งคู่นะครับสีจิ้นผิงกล่าวว่าจีนและสหรัฐต่างต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนและอยู่ภายใต้ความคาดหวังของประชาคมโลกด้วยพร้อมกันนี้ ประธานาธิบดีสีก็เรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ให้หันหน้ามาพูดคุยเจรจาและสื่อสารกันมากขึ้นเพื่อบริหารจัดการความขัดแย้งและหาทางอยู่ร่วมกันมากขึ้นเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายครับ
อืม
นี่ฮะเป็นครั้งแรกนะฮะ
ค่ะ
ที่ส่งสารถึง
ทางสหรัฐ
คนนี้ เคยเจอกันตอนที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะวันนี้ก็1 วันหลังจากทราบผลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ราคาทองท่านผู้ชมฮะราคาทองบ้านเราวันนี้ตลอดทั้งวันปรับราคาไปทั้งหมด14 ครั้งนะฮะ รวมแล้วสรุปตอนท้ายสุดนะร่วงลงไปลดลงไป จากเมื่อวานนี้750 บาทนะครับทองรูปพรรณนะครับ จะไปซื้อก็ 42,417 บาท 68 สตางค์ขายออกก็ทุ่นๆครับ 43,800 นะครับ นี่ฮะ ก็ทองคำในประเทศนะฮะก็อ้างอิงตลาดที่ต่างประเทศก็อยู่ที่ 2,661 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะ อยู่ที่ค่าเงินบาทที่ระดับ 34 บาท 32 สตางค์ต่อดอลลาร์ ฮั่วเซ่งเฮงบอกว่าตอนเช้าราคาทองคำโลกปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องแต่เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยในตอนบ่าย ตลาดกลับมาโฟกัสเกี่ยวกับการประชุมเฟดโดยเฉพาะการแถลงของประธานเฟดในค่ำคืนนี้หลังจากที่เฟดเคยส่งสัญญาณเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยขาลงแต่นโยบายของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเงินเฟ้อเนื่องจากการทำสงครามการค้ากับจีนที่รุนแรงนะครับคาดว่าเฟดอาจจำเป็นต้องปรับลดดอกเบี้ยเนื่องจากตลาดแรงงานสหรัฐเริ่มจะอ่อนแอลงไปนะครับ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์และที่สำคัญติดตามการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับ คาดว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ย 0.25% นะครับรวมถึงการแถลงของทางประธานด้วย ในขณะที่ค่าเงินบาทท่านผู้ชมฮะวันนี้คุณภาวินีจิตมงคลเสมอผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายตลาดการเงินแบงก์ชาตินะฮะบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเงินบาทเคลื่อนไหวผันผวนจากความไม่แน่นอนเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกเงินดอลลาร์นะก็ปรับแข็งค่าขึ้นตามการคาดการณ์แนวนโยบายในระยะต่อไปก็ทำให้เงินบาทปรับอ่อนลงฮะก็สอดคล้องกันกับภูมิภาคในแถบนี้นะครับ วันนี้ค่าเงินบาทก็เคลื่อนไหวอยู่ที่34บาท20สตางค์นะฮะ34บาท20สตางค์ ตั้งแต่ต้นปีนะครับเงินบาทอ่อนค่าลง เล็กน้อยร้อยละ 0.42 โดยการเคลื่อนไหวของเงินบาทและเงินทุนเคลื่อนย้ายยังอยู่ในระดับปกติ วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณพิชัยนริพพันธ์เป็นประธานการประชุมติดตามนโยบายและขับเคลื่อนมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจการค้าและก็กำชับเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการ หลังจากคาดว่า โดนัลด์ทรัมป์นะ
ต้องวาง position ตัวเองให้ดี
จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
ผ่านมา
นะก็จะส่งผลต่อนโยบายการค้าของโลกและไทยก็ต้องเร่งหาโอกาสด้านการค้าการลงทุนโดยมีหน่วยงานในกระทรวงพาณิชย์เข้ามาร่วมประชุมนะครับ
ได้ สินค้าไทย
นี่ฮะเดี๋ยวฟังคุณพิชัยนะรัฐมนตรีพาณิชย์ว่าคิดยังไง
เข้า สหรัฐ
นะว่าเมื่อทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแล้ว
ได้ไปทดแทนสินค้า
จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเราหรือว่าจะเป็นผลเสียนะฮะ
เชื่ออย่างยิ่งว่าเราก็จะ เชื่อว่าไทยจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไทยเองเนี่ยต้องวาง position ตัวเองให้ดี และตัวเลขในอดีตที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยทางพูนพงษ์ทางสนขของกระทรวงเนี่ยก็ได้มาให้ชี้แจงให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าตัวเลขการส่งออกสินค้าไทยหลายๆจำนวนเนี่ยได้เพิ่มขึ้นขณะที่ การนำเข้าของสหรัฐในสินค้าจีนลดลง สินค้าของไทยเนี่ยได้ไปทดแทนในสินค้าของจีน ค่อนข้างเยอะนะครับ และเราก็เชื่ออย่างยิ่งว่าเราก็จะสามารถที่จะเพิ่มการส่งออกไปประเทศอเมริกาได้มากขึ้น จากการลงทุนของไทยที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราเห็น แนวโน้มทิศทาง ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เรามีหน้าที่นอกจากจะเป็นทำเรื่องพาณิชย์ภายในประเทศแล้วต่างประเทศเนี่ยเข้ามาไม่หยุดหย่อนนะครับ อันนี้ผมเองคงไม่ได้พูดเพื่อจะมาโปรปากันดากันเห็นอยู่นะครับข่าวทุกอันที่ออกมาไม่ว่าประเทศต่างๆเนี่ยเลียงหน้าเข้ามาเพื่อจะมาคุยอยากมาทำการค้าการลงทุนกับไทยอย่างมากนะครับในอีกไม่กี่วันวันที่เราเองเนี่ยหลังจากวันนี้วันเสาร์ผมก็ต้องบินไปเปรูนะครับเพื่อประชุมเอเปกพร้อมท่านนายกนะครับท่านปลัดกับผมก็จะไปแล้วก็จะคงได้มีการคุยกันหลายประเทศในช่วงเอเปกก็เชื่อว่าหลายประเทศคงอยากที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเชื่อว่าไทย
เนี่ยคุณพิชัยก็บอกว่าเชื่อว่าหลายประเทศเดินหน้าเข้ามาเพื่อเจรจาทำการค้าการลงทุนกับไทยและในอีกไม่กี่วันนะฮะตัวท่านก็จะเดินทางไปเปรูครับเพื่อเข้าประชุมเอเปกพร้อมกับนายกและเชื่อว่าจะมีการเจรจากับหลายประเทศที่อยากจะมาลงทุนในบ้านเรานะครับแล้วก็วันที่ 25-27 พฤศจิกายน สหรัฐจะนำทัพนักธุรกิจเข้ามาดังนั้นไทยต้องวางตัวเป็นกลางอย่างเหมาะสมนะครับซึ่งการวางตัวขณะนี้ส่งผลให้จีนก็รักเรา
ค่ะ
อเมริกาก็รักเรานะฮะรัสเซียก็รักเราตะวันออกกลางนะฮะก็รักเรา และไทยต้องไม่เลือกข้างและอยากจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของอาเซียนครับที่ทุกประเทศดีใจและพอใจที่จะมาอยู่กับเรานะนี่
นะเรื่องของ การค้าการลงทุนนะหลายคนก็รอเรื่องของการปรับตัวแต่ถ้าเกิดว่าไปดูฝั่งสหรัฐเองเนี่ยหลายบริษัทอาจจะใจเต้นตุ้มๆต่อมๆนะเพราะว่าหลังจากที่มาตรการเรื่องของการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการประกาศไปเนี่ยหลายอย่างเขาก็มองว่าสินค้าเนี่ยอาจจะมีการปรับราคาขึ้นโดยเฉพาะนะคะการใช้ภาษีศุลกากรใหม่ชาวสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียกำลังซื้อสินค้าหลายชนิดอย่างเช่นพวกเครื่องแต่งกายพวกของเล่นเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะขณะที่โจนาธานโกคนนี้เป็นรองประธานฝ่ายนโยบายด้านห่วงโซ่อุปทานและก็ภาษีศุลกากรเนี่ยเขามองแบบนี้ว่าณตอนนี้เองเนี่ยมันมีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาที่สหรัฐก็จะเป็นการนำเสนอในหลายๆด้านแต่ถ้าเกิดว่ามีการตั้งกำแพงภาษีขึ้นจริงๆเนี่ยอย่างที่ทรัมป์บอกก็คือการใช้มาตรการภาษีมันจะเป็นการบีบบังคับบริษัทอเมริกันต้องมีการผลิตสินค้าบนแผ่นดินสหรัฐ
ครับ อืม
แทนจากการซื้อต่างประเทศตรงนี้ทั้งกำลังการผลิตเรื่องของอัตราการว่างงานนะตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีแรงกระเตื้องขึ้นมาทันหรือไม่อย่างไรหลายคนก็เลยมองดูเรื่องของเศรษฐกิจของทางการของสหรัฐด้วยและเรื่องของรายได้ด้วยขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะเจเน็ต เยเลนเนี่ยก็มองว่าถ้าเกิดว่าจะไปเก็บภาษีศุลกากรที่มันเข้มงวดขนาดนี้เนี่ยโอกาสทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อแน่นอนว่ามันขึ้นแน่นอนเนื่องจากว่าผู้บริโภคในสหรัฐเป็นคนจ่ายภาษีทั้งหมดแล้วก็หลายคนเนี่ยที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์เขาก็มุมมองเดียวกันแต่ถ้าเกิดไปดูอีลอน มัสก์มาเพิ่งที่จะมีการให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยเมื่อช่วงเช้านี้อีลอน มัสก์ก็บอกว่าเดี๋ยวตัวเขาเองนี่แหละถ้าเกิดทรัมป์แต่งตั้งให้ขึ้นเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็จะไปดูเรื่องของภาษีเพราะว่ามันมีการใช้ภาษีอาจจะเป็นภาษีสิ้นเปลือง
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของการใช้งบประมาณด้วย
เออ
โอ้นี่ถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมใหญ่เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย6นโยบายที่เขามีการประกาศบอกว่าเมื่อรับตำแหน่งปุ๊บมกราคมเนี่ยจะรีบมีการทำทันทีหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ มาตรการเรื่องของภาษีนั่นเองค่ะ
ใช่ นี่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ